นิวคาสเซิลบุกไปเสมอจ่าฝูงปืนใหญ่อาร์เซนอลได้แบบเกินความคาดหมาย เกมนี้นิวคาสเซิลเล่นกันเป็นระเบียบวินัยมาก ในส่วนของเกมรับก็ต้องชื่นชมว่าพวกเขาช่วยกันป้องกันประตูจากกองหน้าของปืนใหญ่ได้ดีจริงๆ ทั้งทริปเปียร์ แดนเบิร์น บอสแมน ฟาเบียนแชร์ ถือเป็นหัวใจสำคัญของเกมนี้เลยก็ว่าได้ที่ทำให้เกมรุกของปืนใหญ่ลดความอันตรายไปเลยทีเดียว ทั้งบูกาโยซาก้า มาตินเนลี่ต่างถูกเกมรับของนิวคาสเซิลหยุดไว้ได้ ส่วนเกมรุกของนิวคาสเซิลต้องยอมรับว่าบุกไม่ค่อยขึ้นจริงๆ แต่พวกเขาก็ทำได้เต็มที่แล้วมีหลายจังหวะที่เราขึ้นบอลไปตายในแดนหน้า แล้วต้องถอยกลับมารับ แถมกองกลางบางทีลงมาช่วยเกมรับอีกด้วย แต่ก็ถือว่าดีในการช่วยไม่ให้เสียประตู มีจังหวะที่อาร์เซนอลเรียกจะเอาจุดโทษจากผู้ตัดสินแต่พอไม่ได้ ทางอาร์เตต้าก็ออกมาโวยวายใส่อารมณ์ จนทางเอ็ดดี้ฮาวก็ออกมาโวยใส่เช่นกันว่าจังหวะนั้นก็ไม่ควรได้ฟาวล์ จบเกมเสมอศูนย์ต่อศูนย์ ถือเป็นการวัดเกมรับและเกมรุกกันว่าใครจะทำได้ดีกว่ากัน การที่เสมอแต่มันเป็นการเสมอจากฝูงที่ลุ้นแชมป์อยู่ ก็ถือว่าผลงานไม่ได้แย่ การคว้าแต้มจากอาร์เซนอลได้ถือว่าคุณภาพทีมนิวคาสเซิลดีพอที่จะวัดการลุ้นแชมป์ได้ เกมรับของนิวคาสเซิลถือว่าดีที่สุดในลีกในตอนนี้ เก็บคลีนชีทได้เยอะที่สุดในลีกประมาณ สิบ นัดแล้วแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้น ตอนนี้มาตรฐานของนิวคาสเซิลเทียบเท่าระดับทีมลุ้นแชมป์แล้ว